กราบสวัสดีเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญไทยวัตถุมงคลนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเหรียญบาทนะครับ วาระที่ 12 นะครับผมปีพ.ศ. 2520 นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองฟังรายละเอียดคร่าวๆของเหรียญนี้กันก่อนนะครับผมซึ่งถ้า ในเหรียญนะครับ มันจะมีในส่วนของคำราชาศัพท์นะครับ ซึ่งถ้าผมพูดผิดหรืออ่านออกเสียงอะไรไม่ถูกนี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับผม ก็เหรียญบาทอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญบาทพระราชพิธีนะครับผม สถาปนาพระราช อิสริยศักดิ์นะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารีนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสีขาวนะครับ ซึ่งจะผสมทองแดงกับนิกเกิลนะครับ ราคา1บาทนะครับผม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 25 มิลลิเมตรนะ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของเหรียญกันนะ ด้านหน้าก็ กลางเหรียญนะครับ จะมีพระฉายาลักษณ์นะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ เจ้าฟ้ามหาจักรี สิรินธรนะครับผม ก็จะเป็นพระบรมรูปของท่านที่อยู่ข้างหน้าเหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งพระองค์นะครับจะ ทรงฉลองนะครับพระองค์นะครับ ชุดไทยนะครับผม ทรงสะพักปักดิ้นนับทองสะพักปักดิ้นทองนะครับ เข็มกลัดนพเก้านะครับ ประดับเครื่อง ราชอิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และเหรียญรัตนราชภรณ์รัชกาลที่ 9 นะครับ ภายใต้ วงขอบเหรียญนะครับ จะมีข้อความว่าสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารีนะครับ โดยจะมีจุดไข่ปลานะครับ ประดับ ล้อมรอบชิดขอบเหรียญนะครับ จุดไข่ปลาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดเล็กๆนะครับ ผมมองว่าเพื่อนๆนักสะสมคงจะเห็นกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นจุดนิดเดียวครับตรงนี้นะครับณบริเวณขอบเหรียญตรงนี้นะครับนะกล้องไม่โฟกัสนะ นิดเดียวเองนะครับ ซึ่งถ้าใครมีเหรียญแบบนี้ก็จะหยิบมาดูนะครับ ก็จะเห็นเป็น จุดเล็กๆนะครับ อยู่บริเวณขอบเหรียญเลยนะครับผม ทีนี้ถ้าเพื่อนๆพลิกกลับมาด้านหลังนะครับ กลางเหรียญนะครับก็จะมี อักษรพระปรมาภิไธยนะครับ แบบย่อนะครับสทนะครับไขว้ใต้พระมงกุฎนะครับ พระขัตติยชนารีนะครับ ไม่มีพระจรนะครับ ภายใต้วงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่า 5 ธันวาคมนะครับผมพ.ศ. 2520 นะครับอาจจะขอวางเหรียญนิดนึงนะครับผม โดยแต่ละข้อความนั้นจะมีดอกประจำยามนะครับ ประดับอยู่นะครับผม เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญครบรอบวาระนะครับวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2520 นะครับ วันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ 28 มีนาคมนะครับ พ.ศ. 2521 นะครับจำนวนการผลิตเหรียญนะครับก็คือ 5,000 เหรียญนะครับผม เหรียญชนิดอื่นนะครับก็มี ราคานะครับชนิดเดียวกันนะครับในวาระนี้ครับก็มีแค่เหรียญ1บาทนะครับกับเหรียญ150 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ1บาทนะครับฟังราคาดีนะครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ1บาทนะผมยินดีรับซื้อในราคาประมาณ50 บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอเหรียญที่ เป็นเหรียญ150 บาทนะครับราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นถึง 2,000 ถึง 2,500 บาทนะครับผม โดยข้อมูลอันนี้ก็จะอ้างอิงจากราชกิจจานุเบกษาครับเล่มที่ 95 นะครับ ตอนที่ 33 นะครับ วันที่ 28 มีนาคมนะครับ ปีพ.ศ. 2521 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความแพงความหายากความสวยงามของเหรียญก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับที่จะทำให้เหรียญมีราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ชนบทนะครับผม ก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างรับลมรับอากาศนะครับทำคลิป ลงรับซื้อเหรียญนะกับเพื่อนๆนะครับ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ต้องรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ ค่อนข้างรับซื้อเหรียญ ในราคาที่ไม่ใช่เรียกในราคาที่เรียกว่าในจำนวนที่จำกัดนะครับ เพราะว่า ด้วยเก็บ นะครับ เก็บสะสมนะครับ ไม่ได้นำไปเพื่อ จำหน่ายหรือทำกำไรเพิ่มนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ให้กับทาง channel เหรียญไทยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดโอกาสในการซื้อขายเหรียญหรือคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนะครับเหรียญ1บาทนะครับราคา1บาทนะครับก็ รับซื้ออยู่ที่50 บาท แต่ถ้าเป็น150 บาทหน้าเหรียญตรงนี้นะครับก็ราคา 2,000 ขึ้นนะครับผม หรือใครมีเหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นแตกต่างไปจากนี้นะครับ ก็ส่งภาพเข้ามาพิจารณาได้นะครับผม ซึ่ง LINE แอดจะอยู่หน้าช่องนะครับ ทุกคลิปนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม